สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน กับผมนายวัชระหนุ่มมงกุฎคุณครูโรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูล จะมาให้ความรู้เรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ก็คือวันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชา เป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ตามปฏิทินจันทรคติ วันอาสาฬหบูชามีความสำคัญ 2 ประการคือ ประการที่ 1 หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้หลักธรรม แล้วเป็น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้นำหลักธรรมนั้น มาเผยแพร่ เป็นครั้งแรก หลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้ หลักธรรมนั้นเรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ประการที่ 2 เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจบลง พราหมณ์อัญญาโกณฑัญญะ ได้เข้าใจในหลักธรรม ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงนั้น และเกิดความเลื่อมใส จึงขอออกบวช โดยพระพุทธองค์ทรงประทานบวชให้ หรืออีกอย่างหนึ่งเรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา ตั้งแต่บัดนั้นมา พระอัญญาโกณฑัญญะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นพระภิกษุรูปแรกของพระพุทธศาสนา ดังนั้น วันอาสาฬหบูชา จึงเปรียบเสมือนเป็นวันพระสงฆ์เพราะทำให้ ครบองค์สามก็คือ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
กิจกรรมในวันอาสาฬหบูชา การทำบุญให้ทาน การฟังธรรม การเวียนเทียน